โอเคฮะก็สวัสดีนะวันนี้อยู่กับช่อง Supreme c h ah นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม WWE 2K 2020นะฮะนี่ก็เป็น EP ที่ล้วนะฮะนี่เป็นศึกล้างตาของจอห์นซีนานะฮะจะมาล้างตา The Rock ในโหมด Extreme Rule นะครับผมงมั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปรับชมกันเลยครับผม <c oughs> มาแล้วครับผม โอเคฮะขอต้อนรับสู่สนามเอ็กตรีมรูนะครับผมมาแล้วสำหรับจอห์นซีนาเฮ้ยมาแลว The Rock เฮ้ย The Rock ทำอะไรเดอะร็อกโเดอะร็อกเ่อโอ้โหมกระทืบจอห์นซีนาเดอะร็อกไม่นะโอ้โหเดอะร็อกเดอะร็อกเหมือนจะมาแก้แค้นจากครั้งที่แล้วนะที่เราใส่เดอะร็อกแบบ ไปไม่เป็นท่าเลยอ่าแล้วจอซีนาได้สวนคืนแล้วจอซีนาใส่เดอะร็อกด้วยหมัดซ้ายอ๋อซีนาจับเดอะร็อกขึ้นมาเฮ้ยเดอร็อกไปสู้กันบนเวทีเร็วๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดอร็อกไปสู้กันบนเวที ก็บอกแล้วว่าให้ไปสู้กันบนเวทีไปไปเร็วเร็วเดอะร็อกไปสู้กันบนเวทีไปโอ้ตอนสีหน้าโดนสวนนะแล้วเดอะร็อกโอเคอ่ะไปละ มาแล้วเดซูนบนเวทีนะเอาทีธน่าจับโดยร็อกขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็ฟาดลงไปโอ้โหร็อกโดนฟาดกไปแล้วจอซีนาถอดชุดแล้ว จอซีนาถอดชุดแล้วก็สใสใ่ได้เต็มที่นะครับผมจอซีนาตอนนี้ยกเด <un> อะร็อกขึ้นมาใส่เข้าไปอีกแล้วปีขึ <we go. S 2> ้นมาปีขึ้นมาแล้วก็กระโดดใส่เข้าไปเต,มตม็มๆ <tram> นอนลงไปเด e r ร็ k <laughs> oh what have me god he's <laughs> just dominating at this point the advantage is squarely in his corner hey the rock do that was the best one i've ever seen do with a steel chair ยกขาขึ้นมาใส่เข้าไปอ่ะขาล่องพักลยฮะโอ้โหดูขาของเดอะร็อกนะแล้วก็ยกตัวขึ้นมาทังตัวแล้วก็ใส่ยโอ้ดูฮะจะกไปตรงกลางนะจะลากไปตรงกลาง แล้วก็ใส่ท่าคิกเกอร์ของเขาดูฮะ You can see me Bye bye โชคดีอโอโ้ยกขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงไปครั้งหนึ่งแน่นิ่งนะบอกเลยว่าแน่นิ่งนะ เอาละถอดปลอกออกแล้ว going for all. แล้วก็โดดแบบนี้เข้าไป two three ดึง เร็กขึ้นมาฮะแล้วจับขึ้นมาเอลโบ์แบ็คไรท์แล้วก็โอ้โหดูเดร็กใส่ขึ้นเดร็กโอ้โหหนีก่อนฮะจอห์นทีน่าต้องหนีก่อน โอ้โหจับกดล็ไปแลังใส่ต่อยเข้าไปฮะโอ้โหจอนใส่ท่ากับเดอะร็อกแบบนี้เลย จอนฮะจอห์นปิ้นขึ้นมาสา t ตูมเข้าไปเอลโบว์ drop ฮะ

บอกเลยว,ว่าอ่วมระอาเหมือนว่า <c oughs> จะสู้ด้วยอย่น,นี้ไม่ได้ <Three. Four. S 1> ต้องใช้ของช่วยนะ นี่ฟาดจนหัวจ้านี่โอ้โหดูโอ้โหฟาดโดนโอ้โหโดนร็อกไทยมอยอ่ะฟาดกลับตอนที่หน้ามาแล้วก็ใส่เข้าไปใจเย็นดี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  ทุกจานนะทุกจานจานไปนอนกับเดอะร็อกนะหน้าจานนะเออโอ้โหจอนซีนาคอร์เนอร์ฟินิชแล้วก็ The Rock so here, s <S no like จานกลัวไม้แล้วเนี่ยจาน จานนะจานนะจานนะจันจานไปนอนนะจานนะหัวแตกอีกไหมล่ะสองรอบเตะร้องไปเลยร้องไปยาวๆฮะจานก็จานเถอะจานก็จานเถอะฟาดเอาฟาดเอาอ่ะบอกเลยฮะจังหวะนี้ฟาดเอาฟาดเอาฮะ นี่จะลุกจะลุกจะลุกเหรอจะฟาดให้โดนจานนะแต่มันไม่โดนมันฟาดอีกแคดินนี่นี่ทุบหัวจานนะให้จานแตกฮะ นี่ฟาดเข้าไปเต็มหัวบอกว่าซึงเออแตกสองอะเมื่อกี้แตกสองอะทั้งจานทั้งเดอะร็อกฮะโอ้โหโอ้โหโดนสวนแล้วเอาละจังหวะนี้สุดเลยสุดเลยเออสุดเลย จอซีน่าซูดเลยซูดเลยเออโอ้โหซูดเลยจานผมนี่ซูดเลยจานผมนี่ซูดเลยโอ้โหดีดีทีใส่ดีดีทีไปแล้วก็ยกขึ้นมาอีกใส่คืนได้ Trying to go. Here it comes. For the delivery. To an adjustment. Does he have a win in hand now? That one has to end There are no words for the ride these fans have gone through in this match. It has been a roller coaster. And I don't think the ups and downs are over yet. โอ้โหชุดฮะไปตีจานโอ้โหจานช่วยด้วยจานผมไม่น่าตีจานเลยจานผมผมขอโทษจานนี่เนี่ยทำอะไรจานอย่าเพิ่งนับจานจานบอกว่าอย่าเพิ่งนับสรุปไปเลยเอื้อมาจาน เออบินนะบอกเลยว่าดินมันนะบล็อกฟาดเข้าไปเต็มหัวสรบเลยบักฮะเดี๋ยวดูบักนี่ทุหัวแตกฮะเหื ใช้มือบ้างฮะใช้แต่ไม้เยอะละก็คืออะหยิบไม้ขึ้นมาแล้วฟาดการเข้าไปเดร็กก็โดนด้วย oh, s really <S โอ้โหตเต็มหัวบอกเลยว่าตเต็มตเต็มสลบคู่ก็บอกเลยมันได้ฮะโอ้โห เออมา็ักจะสู้อีกเหรอจานบอกโอ้นี่มันอะไรกันทำไมจานต้องมาอยู่ในสังเวียนแบบนี้อีม้ o อ t o m ีสัตว์ม m ีเลยเพื่อน เอเอออนพอนแล้วก <Ooh. S 3> ็ยังไม่จบฮะแล้วก็ใส่อีกมามาสิมาดิวะมาในเมื่อยังไม่จบก็ขอใส่อีกจบด้วยท่านี้แหละนี่มาเลยลุกขึ้นมาร็อ ยังไม่จบเออฟาดเราไปเต็มหัวจานไหวปะเนี่ยจานจานดูท่าจะไม่ไหว,วจานดูท่าจะไม่ไหวอะหลังหักปะเนี่ยจานมันผมใส่กับเอร็คยับยับเลยนะจานนะอโอ้โหทุกยับยับ ถูกยับยับอย่าพึ่งรู้เต็มเต็มปะล่ะเต็มเต็มปะล่ะสลบไปซะสลบไปซะมาอีกสิมาอีกส anyway ิ แรงมากร็อกเต็มท้องอ่ะเออร็อกบอกออจะไม่ไหวแล้วเอ้ยโอ้โหร็อกสวนสวยแล้วทุกคนอึ๊บี่ใส่เข้าไป สรุปไปซะนี่เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคาสุดท้ายละที่มอะซกับเดร็กโอ้โหยังลุกขึ้นมาได้น้อยสรุปสรุไปซะจาน นี nee. oh, oh. Goes, oh. here, no ่เฮ้ยโอ้โหร้องเลยฮะจอห์นซีน่าร้องเลยจอห์นซีน่านี่คือร้องเลยปึ๊บโอ้โหจอห์นซีน่าเจ็บเข่ามากทุกคนตอนนี้ซูดดิสูดเลยดักทืบมัน เกิดทึบมันเกิดทึบมันที่บางอัดบางพ้นแชมป์รุนแชมป์มองฆ่ารุนแชมป์หมอฮะรุนแชมป์หมอฮะรุนแชมป์หมอรุนแชมป์หมอการจัดการเลย Giang lúc đai Giang lúc đai Giang lúc đai hả Meet him at the pay window Just as devastating the second time around ยบร้อยอ่ะจอนซีนาผู้ชนะอ่ะ My time is now You can't see time is now oh. You can't see s <S me my time is now โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายดูไฮไลท์ไปเดอ้อ ké mấy chục giờ Phương nắp chục cả há anh nè Undertaker, expected, The Undertaker, nè, Undertaker, ăn ma thăm Undertaker Undertaker mà thăm Mai ลงไปนอนกับเพื่อนเองไปโรแบ็กกลับขึ้นมาจากนั้นก็ใส่ท่าอีกรอบหนึ่งแปดจอห์ซีนาเวริกูดฮะชนะแล้วฮะบายบายเจอกันใหม่